แล้วยังไงเดี๋ยววันนี้ผมฝากแฮชแท็กงานนิดนึงแล้วกันนะครับ #NineToMeetYouInBKK นะครับ แล้วก็แฮชแท็กนายท่านกรชิตนะฮะ ถ้าเกิดพี่ๆไปลงคลิปข่าวลงในสื่อไหนจะได้ติดแฮชแท็กกันด้วยนะครับผม เอาละฮะผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยรอคอยงานแฟนมิทติ้งของน้องนาย ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกในประเทศไทย แล้วก็ต้องบอกว่าประเดิมเลยนะฮะ เป็นที่แรกในเอเชียด้วย เปิดซิงที่บ้านน้องนายนี่แหละ ที่ประเทศไทยของเราเลยนะครับผม ก็ต้องบอกว่าพิเศษมากๆแน่นอนนะครับ น้องนายเขาเตรียมโชว์แบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นร้องเต้นเล่นได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะมีแบบละครอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะต้องมาติดตามว่าเป็นยังไง ซึ่งไฮไลท์จะเป็นอะไรนะครับ ที่มาที่ไปจะเป็นยังไงบ้าง ต้องขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ ต้อนรับพระเอกของเรานะครับ น้องนายกรชิตบุญสถิตภักดีครับผม นี่มาแล้ว สวัสดีครับขอเสียงหน่อยเลยทุกคนพี่ๆครับ มาแล้ว สวัสดีครับ น้องนาย สวัสดีครับ เอาล่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นให้น้องนายเนี่ยทักทายพี่ๆแล้วแขกผู้มีเกียรตินิดนึงแล้วกันนะฮะวันนี้
สวัสดีพี่
โอ้โห
สวัสดีทุกคนครับ ชื่อนายนะครับ นายกรชิตครับผม หรือว่าเกาชิงเฉินครับผม เป็นศิลปินครับ
นี่ ได้ข่าวว่าเตรียมมาหลายภาษาไม่ใช่เหรอครับวันนี้
Oh yeah. Hello everybody. <laughs> I'm Nine. I'm Nine Kornchid and today is our press conference. So yeah, like let's get started. 大家好，我是小九高清晨。然后今天是我一个发布会，因为过几天不是我见面会了嘛，所以就是今天来聊一下关于我们这次的见面会。好。
เออโอเค น้องนายช่วยแปลนิดนึงหน่อยได้ไหมฮะ
อ๋อก็
ในภาษาจีนเมื่อกี้โอ้โหมาแบบว่าไฟแลบมากๆเลยเมื่อกี้
เมื่อกี้ อ๋อ ก็พูดว่าสวัสดีครับ ก็หลังจาก2-3วันนี้ก็จะเป็นงานแฟนมีตติ้งแล้วก็เลย
อ่า
เป็นโอกาสที่ดีที่จะมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค วันนี้บรรยากาศสบายๆนะครับเรานั่งคุยกันดีกว่านะฮะ
ดีครับ
โอเคเชิญนั่งเลยครับเชิญนั่งเลยฮะ เอาละครับก็ต้องบอกว่างานในครั้งนี้พิเศษมากๆนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปเป็นงานแฟนมิทติ้งครั้งแรกของน้องนายในประเทศไทยเลยใช่ไหมฮะมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับน้องนายงานนี้ฮะ
ใช่ จริงๆแล้วเราอยากทำแฟนมีตติ้งที่ไทยมานานมากแล้วครับ แต่ว่าด้วยตารางหลาย ๆ อย่างหรือว่าschedule หลาย ๆ อย่างมันไม่ค่อยลงตัว
อืม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วผมก็พยายามบอกพี่ ๆ ทุกคนว่าพี่ ๆ ทีมงานนะครับทุกคนว่า
อ่าอ่า
อยากทำจริง ๆ แบบหาโอกาสได้ทำหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับแต่ว่า
เออ
หลังจากออกมาจากวงก็เพิ่งได้มีโอกาสที่จะแบบตัดสินใจเองจริง
ครับ
ๆ เมื่อไม่นานมานี้ครับ
แต่ความจริงเนี่ยในใจของเราอยากจะจัดงานแฟนมิทติ้งตั้งแต่เมื่อไหร่
จริงๆเราอยากจัดมาตลอดเราเป็นคนไทยเนาะเราก็อยากจัดเพราะว่าเราไม่เคยมีโอกาสที่จะได้มาเขาเรียกว่าสัมผัสหรือว่ามาอยู่กับแฟนๆที่ไทยจริง
เออ
ๆ ขนาดนี้จริงๆก็อยากจัดมานานมากแล้วครับแต่ว่า schedule มันไม่ค่อย
อืม เออ ไม่ได้เลยใช่ไหมงานยุ่งมากเลยนะฮะ
ลงตัว ใช่
แล้วล่าสุดเจอแฟนๆที่ไทยเนี่ยเมื่อไหร่นะฮะนานหรือยัง
อืมถ้าเป็น official meeting น่าจะนานมากแล้วครับน่าจะเยอะน่าจะประมาณ4-5
เออ
เดือน
4-5 เดือนเลยเหรอฮะ
ไหมน่าจะใช่ครับ
เออเออนี่ก็นานเหมือนกันนะย้อนกลับไปนะ
นานผมว่านาน
อันนี้คือซ้อมหนักใช่ไหมได้ข่าวก็เลยเสียงหายหายนิดนึงนะฮะวันนี้
ใช่ครับเพราะว่า <laughs> 2-3วันนี้ผมต้องร้องเพลงเยอะมากแล้วก็
อืม
ต้องบินไปบินมาอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่า plan การซ้อมร้องการซ้อมเต้นอาจจะหนักนิดนึง
อ๋อก็แสดงว่าจัดเต็มแน่นอน
แน่นอนครับ
นะฮะทุกคนห้ามพลาดนะครับผมถ้าอย่างนั้นอยากจะรู้
รับประกัน
spoil หน่อยได้ไหมว่าไฮไลท์ของงาน fan meeting ครั้งนี้มันจะมีอะไรบ้างครับผมขอแบบไฮไลท์เลยอะที่น้องนายแบบอยากจะทำอยากจะโชว์ศักยภาพของเราแล้วก็อยากจะมอบความสุขให้กับเรายามสตรอเบอรี่ทุกคนเออ
อ้าว ก็ด้วยความที่มันเป็น fan meeting ครั้งแรกในประเทศไทยใช่ไหมครับรอบนี้ผมก็เลยอยากทำหลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลง
อืม
อาจจะมีการเต้น
ครับ
<laughs> แล้วก็อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของการ perform การแสดงนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆครับก็พยายามทำทุกอย่างให้มันเต็มที่เพราะว่าอยากทำให้ครั้งนี้
อ่า นิดนิดหน่อยหน่อยๆนะฮะ
fan meeting ครั้งนี้แบบจัดเต็มแล้วก็ทำให้ทุกคนรู้สึกว่ามีความสุขในการมาดูครั้งนี้ครับผม
อืมเมื่อกี้ที่บอกว่าอาจจะมีการแสดงด้วยทีนี้อยากรู้ว่ามันจะมีการหยิบเอาซีรีส์หรือว่าผลงานที่เราเคยเล่นเนี่ย
เฮ้ย อาจจะ
มาอยู่ในงานหรือเปล่า
ไม่รู้อาจจะ
ไม่รู้เหรอ <laughs> ถึงกับต้องยืนเลยเหรอฮะอันนี้คือจุๆห้ามบอกห้าม
แบบ
spoil
ไม่รู้ไม่รู้
<laughs> น่าจะพอเดาได้แล้วมีอะไรบ้าง
เออ
มีเพลงเร็วเพลงช้าแน่นอน
ครับผม
นะฮะพอจะบอกได้ไหมว่าเพลงเร็วเยอะกว่าหรือว่าเพลงช้าเยอะกว่า
พอๆกันครับ
พอๆกันเลยเหรอ
แต่ว่ามีทั้งสามภาษาเลยนะเพลงอ่ะ
มีสามภาษาเลยนะฮะก็จะมีไทยมีจีนแน่นอนแล้วก็มีอังกฤษ
อืม อังกฤษ
ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
อ่าโอเคก็คือครบทุกอย่างร้องเล่นเต้นละครเลยนะฮะเราได้ข่าวว่าในครั้งนี้ก็จะมีเป็นแบบว่า Special Guest ด้วยเป็นแขกรับเชิญ
<laughs>
คนพิเศษใช่ไหมฮะ
พิเศษมากเลยครับ
ในงานครั้งนี้ช่วยเล่าถึงแขกคนนี้หน่อยว่าเราสนิทกับเขาขั้นไหนเบอร์ไหนแบบว่าหยอกล้อกันเบอร์ไหนเออ
สุด เออเราสนิทกันมากเลย <laughs> เพราะว่าด้วยความที่พูดชื่อเลยแล้วกันเนาะเพราะมันก็เคยพูดออกสัมภาษณ์ไปแล้ว
อ่ะ ครับผมก็คือ
ครับน้องยายเป็นต่อก็คือเป็นต่อนะครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้เรียกว่าอะไรนะฮะ
คือ เอายายเป็นต่อ
ยายเป็นต่อเลยเออนี่แสดงถึงความสนิทกันมากๆเลยนะฮะ
เราก็สนิทกันมา ครับเป็นต่อนะครับเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมา4 ปีซึ่งการรู้จักกันนะครับคือรู้จักเพราะว่าเราอยู่บริษัทเดียวกันแล้วก็เราเป็น
อืม
trainee มาด้วยกัน
อ่า
ตั้งแต่วันแรกที่เป็น trainee ครับก่อนที่ผมจะไปประเทศจีน
อืม
ตอนนั้นเราเป็น trainee group เดียวกันแล้วก็ทุกวันก็จะอยู่ด้วยกันกินด้วยแบบกินข้าวพร้อมกันนอนพร้อมกันเพราะเราอยู่กันเป็นหออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ซ้อมพร้อมกันเลิกงานพร้อมกันเข้างานพร้อมกันทุกๆวันก็สนิทกันมากๆแล้วก็รอบนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเพราะว่าเป็นโอกาสที่เป็นครั้งแรกที่ก็คือ
ครับ อืม อ่า อ่าอ่าอา อ่า
เอาเขาเรียกว่าอะไรอะการเป็นศิลปินมาขึ้นเวทีด้วยกันครั้งแรกครับ
อืมครั้งแรกเลยที่ได้อยู่บนเวทีเดียวกัน
ในฐานะศิลปิน
แล้วก็ในฐานะศิลปินด้วย แล้วเขามีส่วนช่วยในการแบบออกแบบหรือว่าคิดอะไรในโชว์นี้บ้างไหมฮะมีการเสนอไอเดียไหม หรือเราไปถามเขาบ้างไหม
มี วันสองวันนี้เราก็มีเพราะว่า เราจะมีโชว์ด้วยกัน
อ่า
เราก็เลยดีไซน์อะไรเกี่ยวกับเพลงเนี้ยครับเยอะแยะไปหมดเลยก็แบบอยากจะทำให้โชว์นี้ออกมา
ครับ อืม
ดูมีความเป็น powerful ที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
อืมโอเคทีนี้พี่ขอย้อนถามกลับไปถึงโชว์หน่อยดีกว่าทั้งหมดเลยเนี่ยน้องนายมีส่วนคิด ในการที่จะทำโชว์ขึ้นมาเนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่าไอเดียหลักๆของโชว์นี้คืออะไรที่เราอยากจะโชว์
ผมว่าไอเดียหลักๆ ครั้งนี้
เออ
มันเป็นไอเดียตั้งแต่ผมเข้าวงการมาตั้งแต่แรกเลยครับคือผมอยากที่จะ
ครับ
ให้แฟนๆทุกคนหรือว่าคนที่เพิ่งจะมารู้จักนายเอง
เออ
มีความสุขจากผลงานของเราเอง ดังนั้น
เออ
topic หลักๆ น่าจะเป็นเรื่องของการมอบความสุขให้กับคนดูมากกว่า
มอบความสุขให้กับคนดูรับรองว่าทุกคนดูกลับออกไปแล้วจะต้องมีความสุขมีรอยยิ้มแน่นอน
หวังว่าครับ
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะหรืออาจจะมีคราบน้ำตาจากความประทับใจก็เป็นได้
หวังว่า หรือเปล่า
เออนะฮะแล้วทีนี้ขั้นตอนในการเตรียมงานเนี่ยเชื่อว่าน่าจะยากพอสมควรเพราะว่ากว่าจะมาเป็นงานในครั้งนี้ได้เนี่ยก็ผ่านการคุยกันมาใช่ไหมฮะแล้วตัวน้องนายเองที่ก็มีงานอยู่ที่เมืองจีนด้วย
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วงานนี้จัดในเมืองไทยเนี่ยโอ้โห
ครับผม
schedule น่าจะ ยุ่งพอสมควรเลยนะใช่ไหม
ครับก็จริงๆผมก็ไม่ได้เหนื่อยคนเดียวหรอกเพราะว่าก็มีพี่ๆทีมงานทุกคนใช่ไหมที่คอยช่วยเหลือกันมาตลอดแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์หรือว่าใครๆก็ตามก็คอย
เออ ครับ อืม
support น้องอยู่ตลอด
ครับ
น้องถ้าจะยุ่งก็น่าจะยุ่งเป็นเรื่องของการเตรียมโชว์
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าช่วงนี้มันมีหลายๆอย่างที่จะต้องทำไม่ว่าจะเป็น ช่วง2-3วันนี้ถึงแม้ว่าเราจะต้องซ้อมเพลงงาน fan meeting อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเดี๋ยวอีกแป๊บนึงผมก็จะต้องบินกลับจีนไปถ่ายรายการอื่นต่อระหว่างทางเราก็ต้องบินกลับมาแล้วก็ซ้อมแล้วก็แสดงขึ้นแสดงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืมอืม เออเออเออ
อาจจะเป็นเรื่องของ schedule ที่มันแน่นเรื่องการเตรียมตัวของตัวเองมากกว่า
เออครับแล้วนี่ข่าวว่าเพิ่งจะมาถึงเมืองไทยเนี่ยเมื่อวานใช่ไหม
2 วันก่อน 2 วันก่อนตอนกลางคืน
สองวันก่อน ตอนกลางคืนก็เมื่อคืนวานนั่นแหละเมื่อคืนสักหนึ่งวันที่อยู่เต็มๆในเมืองไทย
เมื่อคืน ครับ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 ใช่ใช่
นะฮะและอีก2 วันก็ต้องบินกลับไปแล้วด้วย
อ๋ออ๋อบินไปแวบหนึ่งครับไปถ่ายรายการแล้วก็เดี๋ยวก็บินถ่ายเสร็จก็กลับเลย
ไทยเสร็จกลับมาเลย
กลับมาเตรียมงาน fan meeting
มันจะเกิดขึ้นวันอาทิตย์นี้แล้วนะไม่พักผ่อนบ้างเหรอน้องนาย
มันสนุกแหละ
<laughs> มันสนุกเนาะได้ทำสิ่งที่เรารักใช่ไหมฮะเออก็อย่าลืมพักผ่อนนะครับเพราะช่วงนี้เนี่ยในเมืองไทยเองโอ้โหเดี๋ยวอากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนนะฮะแต่เขาบอกว่าทุกพื้นที่บางพื้นที่อาจจะมีฝนนะครับแต่ทุกพื้นที่ในใจทุกคนเนี่ยมีแต่น้องนายครับผม
อะไรกันเนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
<laughs> หยอดแทนพี่ๆทุกคนหน่อยนะครับผมนี่พี่ๆครับถ้าเกิดชอบมุกก็ปรบมือกันได้นะฮะเออนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เขาถ่ายรูปกันอยู่
เออ ถ่ายรูปกันอยู่อ๋อโอเคโอเคมานี่เขาตั้งกล้องไลฟ์ถ่ายวิดีโอด้วยไงนี่ฮะเอ
อ่า
อ่ะแล้วก็อยากจะบอกอะไรกับเหล่ายามสตรอเบอรี่บ้างในครั้งนี้ที่ทุกคนเนี่ยเชื่อว่าตอนนี้บัตรน่าจะใกล้หมดแล้วด้วยนะครับได้ข่าวว่าหมดไปแล้วประมาณ 80% นะฮะมีอะไรอยากจะบอกพวกเขาบ้างครับ
ก็ไม่ว่าจะเป็น Yam Strawberry หรือว่าเป็น Nine's Happiness ไม่ว่าจะเป็นแฟนๆ
อืม
Nine จากประเทศไหนนะครับ ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณที่ support มาตลอด แล้วก็นายจะพยายามทำตัวเองให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็จะทำให้ตัวเองเก่งขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็ หวังว่าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง แล้วก็หวังว่าทุกเวทีหรือว่าในอนาคตในความเป็นตัวนายเนี่ยจะสามารถทำให้ทุกคนมีความสุขมากขึ้นไปเรื่อยๆ ได้ แล้วก็หวังว่าครอบครัวของเราจะ โตขึ้นไปเรื่อยๆ
นี่ครับผมขอเสียงปรบมือหน่อยนะฮะให้กับน้องนายน่ารักมากๆเลยนะครับผม อ่ะแล้วก็ได้ข่าวว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการปล่อยผลงานอัลบั้มออกมาด้วย ใช่ไหม
Oh yes.
เออตื่นเต้นไหมฮะ
ตื่นเต้นมากเลยครับ เพราะว่าเป็นอัลบั้มโซโล่แรกของตัวเอง ช่วงก่อนมีปล่อยเพลงออกไปแต่ว่าอันนั้นเป็นโซโล่ครับเป็นซิงเกิล
อืม
แต่ว่ารอบนี้เป็นอัลบั้มจริงๆ รอบแรกครับ
มันพรุ่งนี้แล้วมันมีความพิเศษยังไงบ้างพูดถึงนิดนึงแล้วกัน ความพิเศษของอัลบั้มนี้ของเรา
อัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มที่ สามารถพูดได้ว่า บ่งบอกความเป็นตัวนายเยอะมากๆ เพราะว่าทุก demo เองหรือว่าทุกเพลงเอง การอัดทุกสิ่งทุกอย่างคือต้องผ่านสายตานายทุกอย่างทุกขั้นตอน
อืม
แล้วก็
ครับ
พยายาม ใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปให้เยอะที่สุดครับ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นอัลบั้มแรกผมก็อยากจะให้ทุกคนรู้จักกับตัวนายมากขึ้นว่าจริง ๆ แล้วเราอาจจะเป็นคนอย่างนี้หรือเปล่า
อ่า
หรืออาจจะเป็นคนอย่างนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับอยากให้ทุกคนเข้ามารู้จักกับนายกรชิตเยอะขึ้น
นี่นะครับพรุ่งนี้เราได้ฟังกันแน่นอนกับผลงานที่เป็นตัวตนของน้องนายที่สุดเลยก็ว่าได้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวงานแฟนมิทติ้งก็จะเกิดขึ้นแล้วด้วยนะครับแหมโอ้โหวันนี้เรียกว่าแฟชั่นเนี่ยจัดเต็มมากๆเลยนะฮะ
ครับ นิดหน่อย
นี่นิดหน่อยเหรอครับ
อันนี้ ใส่อยู่บ้าน
ใส่อยู่บ้านใส่อยู่บ้านเหรอ
เราเล่น เราเล่นเราเล่น no no เราเล่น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 
<laughs> เออเราต้องถนอมเสียงนิดนึงด้วยนะฮะใช่ไหมฮะโอเคโอเค
เราเล่นเราเล่น อ๋อแล้วก็พรุ่งนี้มีซีรีส์ on air เรื่องแรกนะครับ
อ่าอ่ะเชิญเลยฮะในเรื่องอะไรนะฮะเรื่องอะไร
ของประเทศจีน เรียกว่า破茧二ครับ 破茧 the second season หรือว่าภาษาอังกฤษน่าจะเรียกว่า
อืม อ่า
insect detector insect detector 2
อ่า
ครับ แต่ว่าผมในซีรีส์ถึงแม้ว่าจะเป็นซีรีส์จีนเนี่ยแต่ว่ามันเป็นซีรีส์จีนไทยซึ่งผมแสดงเป็น
ครับ
คนไทย
อ่าแน่นอน
ชื่อว่าเต๋อ
เต๋อเต๋อเต๋อ
เป็นตำรวจเป็นตำรวจ
เต๋อนี่คือ
เต๋อเต๋อชื่อไทยเต๋อเต๋อ
เต๋อชื่อไทยใช่ไหมฮะโอเคโอเคเมื่อกี้คือมีสำเนียงจีนเข้ามาแบบเป็นเต๋ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ชื่อเต๋อเลยนะ
อ๋อ เต๋อครับ
อ่าในเต๋อในเต๋อนะครับผม
ก็ฝากติดตามด้วยครับ
อ่าพรุ่งนี้แล้วนะฮะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับอันนี้
เกี่ยวกับ สืบสวนสอบสวน
อ๋อสืบสวนสอบสวน
ใช่ครับ
เออ
ซึ่งมันจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับ ความลี้ลับต่างๆ ใด
อ่าที่พี่เห็นรูปที่เรามีแบบว่าเป็นป้ายห้อยคอด้วยใช่ไหมเป็นตำรวจอะไรอย่างงี้ป่ะ
ๆ yes
ใช่ไหม
yes
อ่าโอเคโอเคติดตาม
แล้วแบบเราไป ค้นหาความจริง
นี่นะครับพรุ่งนี้แล้วนะฮะโอ้ยผลงานเยอะมากเลยนะในช่วงนี้
ก็นิดหน่อยครับ
ฮอตมากๆเลยนะฮะหนุ่มคนนี้อ่ะสุดท้ายนี้นะครับฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยละกันสำหรับ Nine to Meet You First Fan Meeting in Thailand 2024 ในครั้งนี้ครับผม
ครับก็ Nine to Meet You the first fan meeting in Thailand 2022 นะครับวันอาทิตย์ที่ 26 นี้นะครับ ที่สยามพิฆเนศครับ ก็ฝากทุกคนมาให้กำลังใจ แล้วก็วันจริงอยากจะแต่งตัวกันมายังไงก็เต็มที่เลยครับ เรามา enjoy กับ the first fan meeting in Thailand กัน แล้วก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะครับ เรามา healthy เรามาเจอกันครับผม
โอเคขอเสียงปรบมือหน่อยนะฮะนี่แต่น้องนายก่อนจะเป็นห่วงพี่ๆเขาเราต้องดูแลสุขภาพด้วยนะ
เราไม่ได้ป่วยเราแค่
เสียงแหบเฉยๆ
เสียงแหบเฉยๆไม่ต้องเป็นห่วง
นะครับต้องลองพักผ่อนเยอะๆนะฮะอ่ะ ก็ฝากด้วยนะครับวันอาทิตย์นี้เราได้เจอกันแน่นอนนะครับที่โรงละคร K-Bank สยามพิฆเนศสยามสแควร์วันนะครับฝากด้วยกับงานแฟนมีตติ้งครั้งแรกของน้องนายเลยนะครับ Nine to Meet You First Fan Meeting in Thailand 2024 นั่นเองนะฮะและเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับถ้าเกิดพี่ๆอยากได้ข้อมูลแบบล้วงลับอยากจะรู้ว่ามีความลับอะไรซ่อนอยู่ในงานแฟนมีตครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเปิดโอกาสให้ถามกับน้องนายตรงๆเลยไม่รู้น้องนายจะหลุดบ้างหรือเปล่า
อืม อาจจะ
ต้องรอนะครับเดี๋ยวก็สามารถสัมภาษณ์หลังจากนี้ได้เลยนะฮะแต่ว่าสำหรับงานในครั้งนี้นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับถ้าเกิด ขาดผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับเดี๋ยวต้องขอเชิญขึ้นมาบนเวทีถ่ายภาพร่วมกับน้องนายด้วยนะครับผมขอเชิญคุณพัฒนิพันธ์นะครับเขมโยธินครับเลขานุการกรรมการผู้จัดการและฝ่ายการตลาดบริษัท M Water จำกัดครับผมเชิญเลยนะครับจากน้ำดื่ม Sprinkle นะฮะขอเสียงปรบมือด้วยครับ และอีกหนึ่งท่านนะครับคุณอุไรนะฮะที่ปรึกษาบริษัท Innic Media and Entertainment จำกัดครับผม อันนี้คือคุณพัฒนิพันธ์เขมโยธินนะครับเลขานุการกรรมการผู้จัดการและฝ่ายการตลาดบริษัท M Water จำกัดครับ อีกท่านหนึ่งนะครับคุณอุไรครับที่ปรึกษาบริษัท Innic Media and Entertainment จำกัดครับผมขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ เดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันนะครับ กล้องข้างหลังนิดนึงนะครับ เอาละขอบคุณนะครับผมขอบคุณคุณอุไรเป็นอย่างสูงเลยนะฮะแล้วก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีก2ท่านด้วยนะครับสาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะฮะแล้วก็สูต้าเสียฮอตพอตนั่นเองนะฮะเดี๋ยวตอนนี้น้องนายถ่ายภาพบนเวทีเลยเดี๋ยวๆเลยนะครับ1ช็อตนะฮะ เชิญพี่ๆได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะแฮชแท็กของเรานะครับ Nine to meet you in BKK แล้วก็แฮชแท็ก นายท่านกรชิตครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะไปสนุกกันแน่นอนนะครับกับความพิเศษวันอาทิตย์นี้นะฮะ 26 พฤษภาคมนะครับที่โรงละคร KBank สยามพิฆเนศสยามสแควร์วันนะฮะ โอ้โหเสียงชัตเตอร์แบบว่า รัวมากๆเลยนะครับ เอาละครับ ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับพระเอกของเราในวันนี้นะครับน้องนายกรชิตครับผม